ีรับน,นะโะูมาให้เดี๋ยวพี่จะออกรถให้ทายไปเอาให้เท่าเท่ากันที่มี่รับเงินนะทายดูรถคี่นี้ก่อนต้ขอขอบคุณนะคะลุงชัดมากๆเลยค่ะที่นอกจากจะสายเปยแล้วยังเปยงานมาให้เราสองคนด้วยเสียชัดสายเปยไม่ใช่เปยเงินอย่างเดียวนะคะเปยงานมาให้ะะด้วยค่ะ รถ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 เธอจะไปไหนเนี่ยพี่จะพามาดูรถเธอจะไปไหนเนี่ยน้องมาจริงหรอคะเสียพี่จริงไปครับเสียจะพาผู้หนุ่มไปออกรถจริงๆรหรอคะใช่พี่จะให้ออกทั้งสองคนเลยให้เลือกเอาลุงมาก่อนะแล้วก็เสียลงนะครับลงเลยครับเสเราจะเอาคันไหนพี่รับนะนะโรูปไม้เดี๋ยวพี่จะออกรถให้ ทายพาเอาว่าเท่าๆบบกันที่มีลำกรียงแ้นะายดูรถคันนี้ก่อนแล้วดูก่อนไอ้คนนี้เท่าไรครับอันนี้ตัวอหญ่กว่าครับผมอามันยังไงครับเนี่ยตัวนี้นะครับผมต้องบอกที่เลย<ส>ว่าถูกกว่าตัวที่เสียไปขวางแน่นอนแสนเด็ดนะแล้วมีลูกท้องกว่าปีใหม่กว่าลำเท่ามีแฟนสองคนเนี่ย อ้าวดูดูดูเออทันนี้ก็สวยเนาะบ้านฟนหรือเสียหยาบดาวให้ข้าวได้อื่นโอ้โหถ้าดีอย่างนี้ก็โอ้โหก็ชอบผัดที่ผมก็ดาวไม่อยากดาวแพงอ่ะกลัวเขาหลอกได้เลยนั่นนะผมจะได้เอาตัวนี้ไหนม่คะเสียแม่พูดมาดูแล้วถึข้างทางเลยคตัวนี้เป็นตัวเดียวกระที่เสียใช้เลยเอ้าเหรอดเลนเจอร์เลยต้องปลอดอย่างงี้ นะคะคว่าไม่คาดคิดเลยค่ะว่าคลิปนั้นนะคะในคลิปที่เรารีวิวเนี่ยจะมีคนคที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามเยอะมากๆนะคะคลิปนั้นประมาณ6ลร้าน,านลวลวค่ะไม่คาดคิดเลยต้องขอขอบคุณนะคะรุงชัดมากๆ,ๆเลยค่ะที่นอกจากจะสายเปแล้วยังเป,ง,เปงานมาให้เราสมกันด้วยต้องบอกว่าคือแบบกรีร๊ดบอสมากเลยค่ะเพราะว่ารุงชัดเลยทําให้พวกเรานะคะได้มีงานเข้ามาค่ะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ได้เข้ามาติดต่องานไม่ว่าจะเป็นกับงานรีวิวนะคะงานไลฟ์สดค่ะงาน โชว์รูมรถขาดงานเปิดตลาดใหม่ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้งานแน้นมากๆเลยค่ะและเดี๋ยวเดือนหน้านะคะเราสองคนจะมีออกงานร่วมกับรุมงชัดอีก2งานค่ะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเสียชัดสายเปยไม่ใช่เปยเงินอย่างเดียวนะคะเปยงานมาให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ